นี่ครับ
อุ้ย
ถ้าคุณกำลังมองหาทริปที่ไม่ได้พาไปแค่พักผ่อน
จริงมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ มาส่องสัตว์กลางคืนว่าเราเจออะไรบ้าง
ใช่
แต่พาคุณย้อนกลับไปหาความเรียบง่ายของธรรมชาติ
มหัศจรรย์มากเลย การได้ตื่นเช้ามาทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ใครที่มาปากน้ำปราณนะครับ ต้องนึกถึงเลยก็คือหมึกนะครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้จะทำหมึกไข่นึ่งให้ทานนะคะ
เบื่อก็ขึ้นเขานะครับ เหงาก็ไปทะเลนะครับ มันทำให้ผมเปิดประสบการณ์แบบใหม่
เดี๋ยวเราไปเห็นความมหัศจรรย์ของระบบนิเวศป่าชายเลน
กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยทำเรื่องจิตสำนึกเพื่อสังคม
ปราณบุรีจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองการท่องเที่ยวตลอดไป กับ One Trip All Nature ปราณบุรี เหนือเขา ใต้ทะเล
วันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวที่ปราณบุรีนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับมันเป็นประสบการณ์แบบใหม่ของผมมากเลยครับที่เที่ยวเชิงชีวภาพนะครับผมนี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเดี๋ยววันนี้เราก็ติดตามไปชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ปราณบุรีคือแผ่นดินที่สองฟากฝั่งต่างกัน แต่กลับเกื้อกูลกันอย่างงดงาม ด้านหนึ่งคือป่าเขาและผืนป่าชายหาดที่ยังสมบูรณ์ อีกด้านหนึ่งคือแม่น้ำที่ไหลลงสู่อ่าวไทย รวมกันเป็นชายฝั่งที่ทอดยาว อุดมไปด้วยสัตว์ทะเล และอาหารสดใหม่จากชุมชนประมงบ้านปากน้ำปราณ ที่นี่ไม่เพียงแต่จะได้เห็นธรรมชาติในมุมที่ซ่อนอยู่ แต่ยังได้เรียนรู้ระบบนิเวศของป่าชายเลน และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เชื่อมโยงโลกทั้งใบเข้าด้วยกัน ปราณบุรีคือภาพจริงของการท่องเที่ยวเชิงชีวภาพ ที่พร้อมจะเป็นต้นแบบ และรอให้เราได้สัมผัสด้วยหัวใจ
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินเที่ยวนะครับมันก็จะมีบรรยากาศของป่าชายเลนให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็จะเจอสัตว์ต่างๆครับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับที่อยู่ในป่าชายเลนนะครับ
วนอุทยานปราณบุรี ที่นี่คือผืนป่าชายเลนที่ได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ไม่เพียงแต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติกลางแจ้ง แต่ยังเป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกัน ระหว่างการอนุรักษ์และการท่องเที่ยว จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่พร้อมพาเราออกไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของปราณบุรี
ที่นี่คือหอชมป่าชายเลนวนอุทยานปราณบุรีนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสัมผัสสักครั้งนะครับ ไม่ได้มาชมธรรมชาติ ผมเชื่อว่าที่นี่มันมหัศจรรย์จริงๆครับนะ ลองมาสักครั้งหนึ่งครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ก็คือจุดที่สองนะครับที่ผมจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเครือข่ายชุมชนปากน้ำปราณนะครับ การท่องเที่ยวของรอบนี้นะครับ ผมจะใช้รถซาเล้งนะครับ ซึ่งมีคุณลุงคุณป้าเนี่ยพาเราท่องเที่ยวในจุดต่างๆนะครับนะ จริงๆแล้วจุดนี้ก็คือแม่น้ำปราณบุรีนะครับ เป็นน้ำจืดที่ไหลลงมาปนกับน้ำทะเลนะครับ เขาก็เรียกเป็นหมู่บ้านปากน้ำปราณนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยช่วงเย็นๆเรือต่างๆนะครับ เขาก็จะแล่นออกไปเพื่อไปทำการประมง ส่วนเวลาเช้าๆเนี่ยก่อนที่ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยเรือก็จะแล่นเข้ามานะครับ แล้วก็เอาปลามาต่างๆขึ้นท่านะครับ ท่าที่ทุกคนเห็น แล้วก็เอามาแยกชนิดปลาต่างๆ แล้วก็ขายนะครับ นี่ก็คือหมู่บ้านของปากน้ำปราณนะครับ ผมอยากจะบอกว่าใครที่มาปากน้ำปราณนะครับ อย่างแรกเลยที่นึกต้องนึกถึงเลยก็คือหมึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมึกกระตอยหมึกเจาะตาหมึกแดดเดียวนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะซื้อไปเยอะแยะเลยครับ เพราะว่ามันทั้งสดทั้งใหม่
ใช่
ใครมีโอกาสเนี่ยมาเที่ยวปากน้ำปราณแล้วเนี่ยต้องมีนะครับหมึกกระตอยหมึกอะไรต่างๆ ได้หมดทุกที่
จ้ะ
ทุกเจ้าเหมือนกันหมด
ใช่จ้ะ
อร่อยเหมือนกันหมดสดเหมือนเหมือนกันหมด
ใช่จ้ะ สดจ้ะจ้ะ
ขึ้นจากเรือที่เดียวกันหมด
ขึ้นจากเรือสดๆเลยจ้ะ
โอเคครับโอเคครับ ตรงนี้ก็คือจุดสุดท้ายนะครับที่รถซาเล้งเนี่ยจะพาผมมาส่งครับ ก็คือหน้าธนาคารปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้างในนะครับว่าธนาคารปลาหมึกเนี่ยชาวประมงเนี่ยทำไมเขาเวลาเขาได้มาเนี่ยเขาต้องเอาไปฝากข้างในครับ ไปไปดูกันเลย โอ้ สวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีครับน้อง
เอ่อธนาคารปลาหมึกนี่คืออะไรอะพี่อืม
ธนาคารปลาหมึกเนี่ยหรือธนาคารปูเนี่ยเราทำกิจกรรมเพื่อชุมชนเพื่อสังคมที่เนี่ยเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้สัตว์ทะเลปราณบุรีนั่นหมายความว่าเราจะทำเรื่องของการเรียนรู้เรื่องสัตว์ทะเลหลายๆชนิดแต่ที่เนี่ยกิมมิคของมันก็คือเรื่องของธนาคารหมึก
พี่แล้วอย่างนี้ผมมาที่เนี่ยครับ แล้วมีกิจกรรมให้ผมสามารถจะปล่อยหมึกที่ว่าอยู่ในธนาคารได้ไหมพี่
อ๋อครับยินดีเลยครับที่นี่เรามีกิจกรรมอยู่แล้วเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับแล้วก็จะมีเวลาในการนัดในการปล่อยนะครับวันนี้มาสวยแล้วครับเป็นเวลาที่ดีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรการทำเรื่องพวกนี้เป็นทำเรื่องจิตสำนึกเพื่อสังคมนะครับแล้วก็
<laughs>
เราอยากจะปลูกฝังให้กับรุ่นลูกลูกหลานรุ่นเด็กมาทำเรื่องพวกนี้บ่อยๆ
หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับเฮ้ยผมมาปล่อยในแอ่งน้ำขนาดเนี้ยหมึกมันจะอยู่แค่นี้น้ำมันจะแห้งเปล่าไม่ใช่นะครับน้ำทะเลนะครับเขาก็จะขึ้นมาสูงยันบันไดขั้นที่สองนะครับน้ำเยอะมากนะครับแล้วเขาก็จะพาลูกหมึกเนี่ยปล่อยออกไปนอกทะเลเลยนะครับนะ
การนั่งรถซาเล้งหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ารถไก่นา คือการได้เดินทางเข้าสู่หัวใจของชุมชนปากน้ำปราณ ระหว่างเส้นทางเราไม่เพียงเห็นบ้านเรือนและเสียงหัวเราะของผู้คน แต่ยังได้เรียนรู้วิถีประมงพื้นบ้านอย่างใกล้ชิด และเมื่อเดินทางสิ้นสุด เราจะได้ร่วมคืนชีวิตสู่ทะเล ด้วยการปล่อยปลาหมึกตัวน้อย กลับสู่บ้านของมันเอง ประสบการณ์เล็กๆ ที่สะท้อนพลังของการท่องเที่ยวเชิงชีวภาพอย่างแท้จริง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซีรีนาราชินีศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับที่นี่นะครับสามารถทำกิจกรรมคือเดินป่าชายเลนยามค่ำคืนนะครับมันเป็นกิจกรรมแปลกใหม่สำหรับผมมากที่ผมยังไม่เคยทำแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากจะมาเดินที่นี่มันสร้างความตื่นเต้นให้ผมมากเพราะว่ามันมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับคุณภูมินะครับเข้าสู่กิจกรรมนะครับมาลำเยือนย่ำณป่าเลนปานนะครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกว่า Mangrove Night Walk นะครับน่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้ครับที่มีการนำชมในเรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลนภาคกลางคืนนะครับซึ่งแน่นอนตัวของบรรยากาศนะครับก็จะแตกต่างออกไปจากป่ากลางวันนะครับ
จากนากุ้งร้างเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน วันนี้ผืนป่าชายเลนแห่งนี้กลับเขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยชีวิตที่เราอาจไม่เคยรู้จัก
ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งกิโล
ครับ
นะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตตอนนี้เริ่มออกแล้ว
อ๋อเหรอครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปเห็นความมหัศจรรย์ของระบบนิเวศป่าชายเลนภาคกลางคืนกัน
โอเคครับ
นะครับ นี่ครับ
อุ้ย เขาอยู่นี่จริงเหรอพี่ <laughs>
<laughs>
ยิ่งเหรอครับพี่
คือกลางคืนเนี่ยเขาจะขึ้นไปนอนบนต้นไม้ครับเขาจะขึ้นที่สูงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเป็นอันตรายจากผู้ล่าอื่นๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเวลาตัวเงินตัวทองกลางคืนเนี่ยมองหาบนต้นไม้อย่างเดียวอันนี้เห็นไหมครับแมงมุมตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
โอ้เหรอครับ โอ้ย เห็นแมงมุมใช่ไหมครับโอ้โหตัวนี้
อันนี้เรียกว่าแมงมุมใยทองลายขนานนะครับ
โอ้นี่ใช่ไหมครับ
ก็เป็นแมงมุมชักใยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศและเพราะฉะนั้นบริเวณชายน้ำอะครับมันจะเป็นจุดที่ผู้ล่าจากบก กับสัตว์น้ำมาเจอกันอ่านะครับงูปากกว้างน้ำเค็มครับผมใช่กำลังกินปลาหมอคางดำอยู่ครับผม
โอ้
เป็นงูเขี้ยวพิษหลัง
โอ้เหรอครับ
นะครับถ้าถ้าเป็นพวกงูเห่างูจงอางเนี่ยเขี้ยวพิษเขาจะอยู่ด้านหน้าของตา
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเขี้ยวเขาอยู่ด้านหลังของตาเพราะฉะนั้นต้องกัดลึกถึงจะเจอเขี้ยวพิษ
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพิษของเขาเนี่ยจะมีผลต่อพวกสัตว์ขนาดเล็กกับคนเนี่ยไม่มี อันนี้เราจะเห็นเริ่มว่าปลาเนี่ยจะเริ่มไม่ดิ้นละเพราะว่าเขาพิษของเขาฉีดเข้าไปมันก็จะทำให้รู้เป็นอัมพาต
อืม
ก็พวกนี้ก็สามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้
จริงๆมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับกับการที่เราได้มาส่องสัตว์กลางคืนว่าเราจะลุ้นนะครับว่าจะได้เจออะไรบ้าง
<laughs> ใช่ครับ ครับก็เดี๋ยวโซนต่อไป
ครับ
นะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราจะได้เห็นความมหัศจรรย์ของป่าชายเลนยามค่ำคืนนะครับก็คือปูปีนต้นไม้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปูแสมหินก้ามม่วงนะครับเป็นปูแสมที่ไม่ทำรู
อืม
กลางวันก็จะหลบอาศัยอยู่ตามซอกของรากไม้หรือตามซอกหินตามเสาสะพานนะครับซึ่งกลางวันเนี่ยจะมองเห็นตัวยากมากนะครับแต่พอกลางคืนเนี่ยเขาจะออกจากที่ซ่อนแล้วก็ขึ้นมาตามต้นไม้นะครับ
ครับ
ความมืดในยามค่ำคืนกลับช่วยให้เรามองเห็นชีวิตของสัตว์ในป่าชายเลนอย่างที่ไม่เคยรู้จัก ชั่วโมงแห่งความเงียบฝูงลูกปูที่วิ่งผ่านเสาไม้ เสียงสัตว์หลากหลายชีวิตระหว่างการเดินสำรวจขยับเขยื้อนให้เราได้เรียนรู้ว่าชีวิตเล็กๆก็มีเรื่องเล่าใหญ่ๆ การเดินในนี้ไม่ใช่แค่รู้ว่าป่าชายเลนมีชีวิต แต่รู้สึกว่าชีวิตเหล่านั้นกำลังเล่าให้เราฟังถึงการมีอยู่ของพวกเขาโดยไม่ต้องรบกวนมนุษย์
เช้าเนี่ยผมมาอยู่ที่หาดเขากะโหลกนะครับที่ปากน้ำปราณนะครับมารู้สึกว่าชีวิตของผมเช้าเนี่ยมันมีอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากเลยกับการได้ตื่นเช้ามาทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับมันก็คือวิถีชีวิตของผมนะครับที่ใช้อย่างนี้ที่นี่ก็คือเขากะโหลกนะมาลองมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งครับนะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เพียงก้าวแรกสู่เขากะโหลก คุณจะได้เปิดมุมมองสู่ทะเลกว้าง และหาดทรายปราณบุรีที่ทอดยาวไม่สิ้นสุด ใต้เงาเขาแห่งนี้ คือหาดที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า หาดเขากะโหลก บรรยากาศร่มเย็นจากเงาภูเขาและลมทะเลทำให้ทุกย่างก้าวที่นี่ คือความพิเศษที่ไม่ซ้ำที่ใด และการผจญภัยเล็กๆ ที่จะพาคุณไปพบกับวิวที่หาที่ไหนไม่ได้ และเพียงข้ามไปอีกด้านหนึ่งของเขากะโหลก คือหาดคุ้งทราย ที่จะได้เห็นเฉพาะช่วงน้ำลงเท่านั้น มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่ให้เราแค่วันละไม่กี่ชั่วโมง
จริงๆแล้วเนี่ยที่หาดปากน้ำปราณเนี่ยหรือว่าหาดเขากะโหลกเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่ามันมีผลพลอยได้จากที่เราอะอนุรักษ์นะครับที่เราไปปล่อยกุ้งหอยปูปลาต่างๆลงทะเลนะครับมันก็จะเป็นวงจรที่ว่ากลับมาให้เราได้มีกินอุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่าอาหารทะเลหรือว่าของสดๆเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเมื่อกี้ก็แอบแอบมองแล้วครับเขาสามารถจะทำกินได้เลยนะไปไปดูข้างบนดีกว่า สวัสดีครับพี่เอ่อมันมีอะไรบ้างครับพวกทะเลสดๆ
สวัสดีค่ะ ของทะเลก็จะมีขึ้นจากทะเลเลยนะคะ ก็จะมีปูหมึกกุ้งค่ะบางวันก็จะมีหอยแมงภู่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นปลาหมึกค่ะ
อืม ครับ
หมึกสดๆนี่เป็นปลาหมึก
อัน มันเป็นหมึกไข่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นหมึกโกไม่ไข่ค่ะ ถ้าหมึกไข่จะอยู่ด้านนี้
อ๋อนั่นหมึกไข่
นี่หมึกไข่เขาจะตัวเล็กกว่า ถ้าหมึกโกจะไม่ไข่
อันนี้คือไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำหมึกไข่นึ่งให้ทานนะคะ หมึกหมึกไข่แน่นๆ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติได้แน่นอนอร่อยค่ะ
นี่ก็เป็นหมึกไข่นะครับที่เขาเอามานึ่งให้ผมกินแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าว่ามาปากน้ำปราณหรือว่าเขากะโหลกเนี่ยถ้าใครไม่มากินหมึกไข่นะมาไม่ถึงแน่นอนครับ
อาหารมื้อนี้ไม่ได้แค่สด แต่ทำให้เราเข้าใจถึงคุณภาพของรสชาติที่มาจากระบบที่ยั่งยืน ตั้งแต่ประมงพื้นบ้านถึงจานอาหารของเรา
นี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ปราณบุรีที่เราสามารถพายเรือคายักนะครับแล้วก็ล่องแม่น้ำปราณบุรีชมธรรมชาตินะครับ
อันนี้เป็นกิจกรรมมีชื่อว่าอ่าล่องลำปานอ่ารักพันรักพันธุ์พฤกษ์
อ๋อ ครับ
สุขพอเพียง ระหว่างทางก็จะมีการล่องเรือไปเพื่อที่จะเก็บผักตบสาหร่ายหรือว่าเมล็ดพันธุ์พืชนะ
ครับ
เพื่อไปปลูกนะฮะไปเพาะไปปลูกแล้วก็ทำปุ๋ย
อืม ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่มาเที่ยวที่ปราณบุรีนะครับมีทั้งทะเลภูเขาแม่น้ำนะครับเบื่อก็ขึ้นเขานะครับเหงาก็ไปทะเลนะครับมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายจากการที่ทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยแล้วผมได้มาสัมผัสบรรยากาศในการท่องเที่ยวเชิงชีวภาพในรูปแบบใหม่ของผมมันทำให้ผมเปิดประสบการณ์แบบใหม่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ปราณบุรีคือการเดินทางที่ครบทุกรสชาติ เหนือเขา ใต้ทะเล ได้กินอาหารสดจากมือชุมชน ได้เรียนรู้วิถีชีวิต และได้เห็นระบบนิเวศของธรรมชาติในหลายมิติ ปราณบุรีพิสูจน์ให้เห็นว่าการท่องเที่ยวเชิงชีวภาพนั้นพิเศษกว่าที่คิด เพราะมันไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือการสัมผัสคุณค่าของชีวิตทุกด้านในคราวเดียว